ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะครับ เข้าจอดสถานีนครปฐมนะฮะ ระหว่างที่เรารอขบวน 169 นะครับกลับราชบุรี เราดูด่วนพิเศษ 31 กันก่อนนะครับ แต่ใกล้ๆอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพตอนที่รถใกล้ๆนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะนาน มาแล้วนะครับ อีกขบวนหนึ่ง รออีกขบวนหนึ่ง ยัง มาแล้วนะครับ QSY ทำขบวน QSY 5234 นะครับ
Attention please, welcome to Nakhon Pathom Station. Please change your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates that you will services and look forward to serving you again. Thank you.
ขบวน262เข้าพอดีนะครับ ขบวน262นะครับ ร้อย กินเลยรอรถไฟ ไปแล้วนะครับด่วนพิเศษ31
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีต้นสำโรงเป็นสถานีถัดไปครับ
จะจอดสถานีบ้านโป่งและสถานีราชบุรีเป็นสถานีถัดไปนะครับ 262 ไปแล้วนะครับ ขบวน 262 จอดสถานีต้นสำโรง และสถานีนครชัยศรีเป็นสถานีถัดไปนะครับ